ร้อยเอกธรรมนัสก็มั่นใจว่านายวิษณุจะมาช่วยงานให้กับรัฐบาลได้ แต่ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์กรณีพรรคเพื่อไทยไม่มีคนที่เก่งกฎหมาย รวมถึงไม่รู้ถึงกระแสข่าวที่พลเอกประวิตรเตรียมรอส้มหล่นจะเป็นนายกครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงกรณีนายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายเข้ามาช่วยงานจะส่งผลดีต่อรัฐบาลหรือไม่ มองว่าสำหรับนายวิษณุก็มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็มั่นใจและสมัยรัฐบาลที่แล้วตนก็เป็นคนหนึ่งที่ปรึกษานายวิษณุมากที่สุดเรื่องข้อกฎหมายแต่จะไม่ขอวิจารณ์เรื่องประสิทธิภาพทีมกฎหมายของพรรคเพื่อไทย ขณะที่กระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรหวังส้มหล่นหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองและจะได้เป็นนายกแทนเรื่องนี้ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าไม่ทราบตนทำงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอนนี้ปัญหาของประชาชนมีเยอะแทบจะไม่มีเวลาคิดเรื่องพวกนี้ เมื่อนักข่าวถามว่าประเมินสถานการณ์ทางการเมืองไว้หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าตนอยู่ในแวดวงการเมืองมา สามสิบเอ็ด ปีเห็นอะไรมาเยอะ ขณะที่การนัดกินข้าวร่วมกันของพรรคร่วมรัฐบาลโดยพรรคพลังประชารัฐเป็นเจ้าภาพตอนนี้เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอกำหนดวันโดยต้องดูวันที่นายกว่างด้วยคาดว่าจะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนจะเชิญพลเอกประวิตรมาด้วยหรือไม่นั้นค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ